สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ย่านรามอินทรานะคะ เรามาที่บริษัทอันนี้ลูมิสโตนเรามาดูหินเรืองแสงให้กับหัวเตียงน้องพริม คือตอนนั้นน่ะเราเคยไปดูหินที่ชาดารักษ์ทีหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเราน้องพริมเขาไปชอบหินอเมทิส แล้วทีนี้เนี่ย เราก็ไปลงรูปใน Facebook บอกว่ามันเนี่ยหินแบบนี้มันเข้ากับหัวเตียงไหมยังไง แล้วมีเพื่อนใน Facebook คนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าเนี่ยทำไมไม่เอาสีขาวล่ะ หินเรืองแสงนะ แล้วก็เปลี่ยนสีไฟตามใจชอบไงเพราะว่า
ไฟที่ซ่อนข้างหลังก็เปลี่ยนสีเอาเป็นสีม่วงก็ได้
ใช่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เอ๊ะ เรามาถูกไหมเนี่ย ถูกใช่ไหม
ไปเข้าด้านในก่อนมั้ย
แม่นี่มันเหมือนด้านหลังเขาเลยอะ
ถ้าอันนี้จะราคาสูงมาก
อ่ะนี่เข้ามาดูโชว์รูมแล้ว
ค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นพวกพลอยเป็นอัญมณีเลยที่ฝังอยู่ในเนื้อหินเลยค่ะ
โห อันนี้เป็นหิน อ๋อ
อันนี้จะเป็นรูบี้ค่ะ
รูบี้เลยก็คือทับทิมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ค่ะออกสีเทาๆใช่ค่ะ
นี่ถ้าปิดจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบซากุระ
ถ้าเปิดแล้วจะแดงเลย แล้วไอ้ดำๆที่เห็นนี่เป็นหินอย่างอื่นเอามา
เป็นเนื้อหินเลยค่ะ ถ้าหินอัญมณีของฟ้าจะเหลืออยู่แค่2รุ่นนี้ค่ะ ก็คือจะเป็น smoke quartz นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าเขาจะเป็นก้อนอัญมณีทั้งหมดเลยที่มีเรียงต่อกัน แล้วก็
อืม
เรซินเข้าไปด้วยกันค่ะ
อืม
มันก็ออก
ก็จะเป็นเหมือนหินอ่อน เนี่ยมันก็มีลายสวยๆของมันนะหินอ่อนเห็นป่ะ
เออ อืม
แต่ถ้าเปิดก็
นี่ไฟอาจจะจ้าไปหน่อยถ้าเกิดเป็นหินพวกนี้มันจะฝังออกมา3
เออ
มิลแล้วก็ประกบกับกระจก
อืม
ใช่ไหมแล้วเผื่อเป็นเนี้ยเป็นหินแล้วก็
แต่อันนี้เป็นหิน เลย
เป็นหินแล้วก็เป็นหินที่เป็นก้อนแล้วเป็นงาน
มาใส่บน
handmade อะค่ะง่ายๆใช่แต่พวกนี้เขาเป็นหินที่เป็น
มาแปะบน
เอามาเรียงเรซิน
ก้อน
อะคริลิกอะเรซิน
แล้วสไลด์
ค่ะ อันนี้เป็นหินที่เป็นก้อนแล้วสไลด์ได้
ค่ะอันนี้ก็
มันสวย
สวย
เออ มันก็ เพิ่มอะไรให้ในห้องอันนี้คนนี้แม่อันนี้
อันนี้เหรอ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็น onyx เหรอเป็นแบบมาดูใกล้ๆดิ
อันนั้นจะเป็น salt stone ค่ะ เป็นหินเกลือ
อ๋อ
เป็นหินเกลือธรรมชาติเลย
อุ้ยสวยอ่ะ
เออสวยเลยสวยแล้วสวย
ค่ะ
สวย
แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปตกแต่งพวกห้องสปา
เดี๋ยวแม่เปิดไฟอย่างเดียวสิสีขาวสีขาวทั้งสองอัน
ค่ะ
เออแบบนี้ก็สวยเดี๋ยวเปลี่ยนเสียงเลยนะ
ถ้าไปอยู่ในห้องอะสามารถทำได้ แต่ว่าต้องเปิดไฟให้เขาอยู่ตลอด
อืม
เฮ้ยสวยนะอันนี้ชอบเลย
เอออันนี้สวย
แม่ก็ต้องเปิดแอร์คือควบคุมอุณหภูมิให้เขาอยู่
แล้วเราเปลี่ยนอารมณ์ได้เลยเปลี่ยนแค่ไฟข้างหลังนี่เขาทำแค่เหลืองกับขาวแต่เราสามารถใส่ RGB ได้ แค่นี้ก็ทำโปร่งแสงได้ฮะ
เออเขาบอกว่าปกติแกรนิตมันไม่ได้โปร่งแต่ถ้าสไลด์บางๆมันก็แสงมาได้เหมือนกัน
ไม่โผล่ลูกค้าถ้าเกิดว่า เนี่ยค่ะจะเป็นเลย
เนี่ยมันก็เหมือนหินแกรนิตธรรมดาใช่ป่ะแล้วพอเปิดไฟมันก็มีแสงมา
อย่างโครงการที่ฟ้าพูดถึงบ้านเทพาค่ะ
เออ
เขาก็ใช้ตัวรุ่นนี้ค่ะ ไปทำเปลี่ยนสี
เท่เลยอ่ะมันดูมีอะไร
อ่าอ่า
อันนี้ก็ขาวเรียบๆก็ติดไฟแต่มันก็ไม่มีลายนะแต่ต้องดูไฟก่อนอ๋อนี่เขามี
มันจะคล้ายๆมันมีเกล็ด
ไฟมาให้ เฮ้ยลายเนี้ยสวยคุณแม่แบบเนี้ย
ไม่ต้องเปิดไฟก็สวยแล้วเนาะใช่ไหม
มันก็ไฟทะลุมานี่ไง
ใช่ลองปิดไฟให้หน่อยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นลาย เออได้นะ
มันก็ใกล้ๆกับไวท์คาราล่าเนาะ
อันเนี้ย
ใช่ใช่ใกล้ๆกับไว้ตรง
นี่ราคาเท่าไหร่ครับครับผม
58,000แผ่นนี้ลดแล้วนะ
58,000
แต่ว่า
แต่ติดปัญหามันตัดไม่ได้เป็นกระจก temper ถ้าตัดก็แตก
เมตร 20คูณ 2 เมตร 40เป๊ะ
อืมอันนี้หนักปลาลายมันหนักไปแผ่นหนึ่ง
เส้นเยอะไปเส้นแร่เยอะไป
โอเค
อันนี้
อ๋อนี่ตัดได้
อันนี้ตัดได้แต่ว่าจะมีตำหนินิดนึงค่ะ
เฮ้ยอันนี้ขาวม่วง แต่ลายมันหนักไป ถูกใจตัวนั้นสุดแล้วครับมีไหมแบบนั้น <laughs> นี่เป็นอีกแผ่นหนึ่งที่คล้ายกับเมื่อกี้ตัดไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ชอบแบบนั้นน่ะสุดแล้ว แค่นี้ยังไม่เปิดไฟก็สวยแล้วอ่ะ
ใช่
ก็ได้อ่ะก็ได้
แต่แผ่นเมื่อกี้มันสวยกว่าแผ่นนี้มันมีเหมือน
ค่ะพี่เปิ้ลอ๋อ
มีทางตรงกลาง
อ๋อมันมีแผงใช่ไหมลาย
อืม
ติดตั้งผลงานกระจกได้เลย
เนี่ยเป็นก็เหมือนเป็นกระจกแผ่นหนึ่งอ่ะมันก็ง่ายในการติดตั้งคุณแม่ เพราะตัวนี้ก็สวยคุณแม่
ค่ะ
เออเนี่ยใช้ได้
แต่ว่ามันจะพอเปิดไฟจะเป็นคล้ายๆลายไม้เหมือนนะคะ
ลายไม้น้องพิมพ์ไม่ชอบชัวร์
เหรอ
สังเกตจากเขาไม่ชอบพาริซันโดฉะนั้นเขาจะไม่
เฮ้ยแต่ป้าชอบเลย
ใช่ก็เธอชอบว่าเธอชอบแบบหินสไตล์พาริซันโดแต่ว่าน้องพิมพ์เขาไม่ชอบ
สวยดีเนาะ
ใช่สวยมากเลยอ่ะเป็นเกล็ด
ไปทำพวกแบบเคาน์เตอร์นะคุณแม่
ก็เราเลือกได้แล้วแผ่นหนึ่งเดี๋ยวต้องเอาลงไปทำแปะ
ยังไม่ได้ซื้อนะเซลองดูก่อน
นั่นแหละไปลองดูก่อน
ให้จิ๋วดูก่อนว่าผ่านไหม
ใช่แล้วที่เนี่ยร้านเนี้ยเขามีขายไม้ด้วยอ่ะอันนี้เป็นไม้นำเข้านะ ซึ่งมันแบบมีอยู่แผ่นหนึ่งที่เราแบบเฮ้ยสวยจังเลยเป็นไม้วอลนัท black walnut แพงๆอันนี้690,000 6,500 เอ้ย
วอลนัทเนี่ย
695,000พูดผิด
วอลนัทเนี่ยเปรียบเสมือนแบบว่าไม้สักเมืองนอกอย่างเงี้ย
ใช่
มันจะเนียนนุ่มนิ่มมันจะนิ่ม
แล้วก็ ใช่ผิวสัมผัสดีมาก ผิวสัมผัสดีมากอันนี้ยังไปชอบใจหินเกลืออีก
เออถูกใจหินเกลือทำไมดี
จะไปแปะตรงไหนเนี่ยไม่มีที่จะให้แปะแล้ว
ต้องทำสปาเพิ่มอะแคมุน
<laughs> จริงเหรอ
เหมาะกับสปามากกลับมาดูไอ้นี่เกลือ
<laughs> ป่าชอบมาก
ไม่ได้หินนะเป็นเกลือเลยนะ
เป็นเกลือเป็นเกลือ
เกลือจริงๆเลยอ่ะ
เป็นเกลือหิมเกลือหิมาลัย
เป็นเกลือจริงๆค่ะเกลือหิมาลัยหรือ
อืม
จากเทือกเขาแถวเนปาลอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ที่ ใช่ ที่ทางเสถียรธรรมสถานที่เขาขายเป็นโคมไฟหินเกลือ
อืม
เหมือนเลยค่ะ
ตอนแรกนะคะเราก็ชอบแล้วเราก็แบบเออดีอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าคิดมาวิเคราะห์
ออกจากร้านด้วยอารมณ์แบบว่าเฮ้ยโห
ชอบว้าวสวย
โอเค
แต่ปรากฏว่า
คิดไปคิดมา
ด้วยราคาตารางเมตรละ20,000กว่าเป็นหิน white Carrara ซึ่งเราก็เพิ่งซื้อมีหิน white Carrara จากสดารักษ์ไปด้วยราคาตารางเมตรละ 5,500 ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเอามาฝานให้บางบางเฉียบเลยนะแล้วเอาไปแปะบนกระจกไว้ กลับกลายเป็นตารางเมตรละ20,000กว่า มันแพงค่ากระจกแพงงี้เลยเหรอแล้วเราก็มาคิดว่า ติดไฟสีสีมันจะดูไอ้นี่ไหมอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ลิเก
ดูลิเกไปหน่อยมะดูงานวัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือโอเคติดไฟขาวไฟเหลืองอ่ะมันสวยแหละแต่ถ้าไปติดไฟม่วงไฟชมพูไฟฟ้าไฟแดงอะไรเงี้ย ไฟเขียวแบบสีสันเงี้ยมันจะดูเสลอเปล่าไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นเนาะใช่ไหมที่ถ่ายรูปไปให้พิมพ์ละแล้วก็มีความมั่นใจอยู่ลึกๆว่าพิมพ์จะไม่เอาพิมพ์คงปักใจ amethyst จริงๆแล้ว amethyst มันมีความเป็นควอตซ์ความเป็นคือเขาเป็นหินประเภทควอตซ์ไง
มันเหมือนมีคุณค่ามากกว่า
ใช่มันมีความเป็นอัญมณีที่แบบ ที่แบบว่า นึกออกไหมมีความเป็นเกล็ดผลึกของควอตซ์อย่างเงี้ยมันสวยกว่าไง
ถ้าเป็นหินในเนี่ยราคาเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นหินของร้านเนี้ยที่มันเป็น
อเมทิส
amethyst เขาบอกว่าหลายปีมาแล้วที่เขาเอาเข้ามามันก็39,000
ราคาพอๆกับสตาร์ลักเลย
ใช่ แล้วก็จะมีตอนนี้มันมีอยู่เป็นควอตซ์สีขาว white quartz ใช่ไหม มันอันนั้น50,000 53,000ใช่ป่ะ ก็ฉะนั้นก็แพงมากไม่ไหว เดี๋ยวกลับไปให้พิมพ์ไปถามพิมพ์ก่อนนะว่าพิมพ์จะเอาไง ค่ะบ๊ายบาย